เอา
คุณผู้ชมครับ ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงนี่คือผลงานที่เราได้มา
ทำไมไม่ชัดเข้าไป
ปล่อยมันไว้ดิ จะกินซาซิมิไหมล่ะ
ไม่ร้อง
นี่แล้วเราจะย่างกันนี่กำลังทำเลย
แวะเอา
ทำอะไรกินอ่ะ
ปลาซิมิ
ฮะ
ย่าง
เอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันตาย ให้มันสดๆอย่างนี้แหละดีแล้ว
หนูอยากเล่นหนูอยากปล่อยตัวนี้
ไม่บ้า <laughs> เอาไว้กินตกได้จะมาปล่อย
จิ้ว จิ้ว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 
ไหนเอามือออกดิลูก
ตายแล้วมั้งเนี่ย
นี่เราใช้เหยื่อกุ้งนะกุ้งสด
เฮ้ยมด มดมาจากไหนเนี่ย
แค่ครึ่งชั่วโมง
ออกหมดแล้วลูก
เฮ้ยปลาดิ้นปลาดิ้น
มาดิ้นมาดิ้น ไอ้นี่ก็ด้วย
หาอะไรมาปิดไว้ลูก
จากไป
โอเคเดี๋ยวไปตกต่อ